ข่าวนายอนุทินแถลงข่าวจับกุมยาเสพติด 7.6 ล้านเม็ดพร้อมชื่นชมเป็นการบูรณาการการทำงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ โดยเมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 17 ตุลาคม 2566 นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดแพร่เพื่อให้กำลังใจข้าราชการและทุกฝ่ายพร้อมกับดูจุดที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดยาบ้าได้ประมาณ 7.6 ล้านเม็ดที่พื้นที่ป่าบริเวณฌาปนสถานหมู่ที่ 4 บ้านดอนชุม ตำบลแม่ยางร้อง อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เพื่อดูจุดที่ตรวจยึดและรับฟังการทำงานและบรรยายสรุปการตรวจยึดยาบ้าจากนั้นร่วมกับนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครองนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พันตำรวจเอกทาปนพงษ์ชัยรังสีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่และผู้ที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่ 7.6 ล้านเม็ดที่สถานีตำรวจภูธรร้องกวางอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะโดยนายอนุทินได้ชื่นชมการทำงานของทุกฝ่ายว่ามีการบูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีการสูญเสียสรรพกำลังและยังได้เห็นความร่วมมือระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายปกครองที่สามารถร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพขอชื่นชมทุกฝ่ายในการตรวจยึดจับกุมยาบ้าในครั้งนี้ซึ่งหากหลุดลอดไปจะนำไปจำหน่ายจะมีมูลค่าสูงถึง300ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งอยากฝากให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างแข็งแกร่งก็จะสามารถตรวจยึดและจับกุมยาเสพติดที่ลักลอบเข้าประเทศไทยได้อย่างแน่นอนและจะทำให้ลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้จึงขอชื่นชมทุกฝ่ายค่ะส่วนเรื่องของคดีนั้นตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะทราบแล้วว่ายาเสพติดล็อตนี้เป็นของกลุ่มไหนและจะได้ทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อสาวตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับยึดทรัพย์ต่อไปตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนโยบายการปราบปรามยาเสพติดให้เป็นนโยบายเร่งรัดเพื่อขจัดให้สิ้นซากหมดจากประเทศไทยต่อไปค่ะ
รายงาน กับนายที่สภ.ลำปางผมก็โทรรายงานเบื้องต้นไปกับท่านนายอำเภอ นะครับท่านนายอำเภอกับว่า
นี่ครับก็สอบถาม คนที่ตัดหญ้าแล้วคนที่ตัดหญ้าบอกว่าไม่เจอใครอยู่ที่นี่นอกจากคนตัดหญ้าครับเขาคาดว่าน่าจะมาจอดทิ้งไว้ในช่วงกลางคืนเพราะว่า ตอนเช้าของเมื่อวันก่อนเนี่ยเขามาตัดหญ้าที่นี่รอบนึงแล้วตรงบริเวณนี้แต่ว่าไม่มีรถจอดอยู่ครับพออีกวันนึงเขาเข้ามาตอน 7 โมงเช้าเขาเจอเขาก็เลยโทรหาทางกำนันครับแล้วทางสภ.ร้องกวางตรวจสอบเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นพอเมื่อพบว่าข้างบนรถเนี่ยมี กระสอบปุ๋ยครับบรรจุด้วย ยาเสพติดครับซึ่งมีกลิ่นออกมาเนี่ยครับจำนวนมากอยู่ข้างในก็ได้ประสานนำเรียนไปอีกหนึ่งรอบ ครับมาเรียงครับครับ38กระสอบครับผมครับกระสอบละ200,000 200,000กว่าเมตรครับประมาณ200,000
ที่ก็ ปั๊บเนี่ยหรอปั๊บแบบว่า
ก็กำลังขยายผลอยู่ครับ เดี๋ยว ก็จะเดินทางไป
ที่บ่งามนะ มันบ่แบ้
ภูธรจังหวัดแพร่นะครับรับผิดชอบงานยาเสพติดนะครับขออนุญาต สรุป ข้อมูลนะครับ การตรวจยึดพอสังเขปดังนี้นะครับ81 4811พะเยานะครับซึ่งมีลักษณะจริงคือ81นะครับขีด1911พะเยานะครับ ไม่พบตัวผู้ขับขี่นะครับจะ ห่อหุ้มด้วยกระดาษมันนะครับสีเหลืองลักษณะคล้ายหีบห่อบรรจุยาบ้านะครับจึงรายงานผู้บังคับบัญชาครับจากการตรวจสอบตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับพบกระสอบสีดำนะครับจำนวน30ประกอบกับข้อมูลในกล้องระบบอ่านแผ่นป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติหรือว่า license plate นะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 66 นะครับก่อนวันที่ตรวจพบ ของกลางเนี่ยนะครับเพราะว่ารถยนต์บรรทุกคันนี้ ได้มีการเข้ามาในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับคาดว่าจะมาสำรวจเส้นทางนะครับก่อนทำงานจริงนะครับ ชุดสืบสวนประเมินจากข้อมูลสนับสนุนนะครับกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะครับอาจใช้เส้นทางลำเลียงจากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือของประเทศนะครับผ่านจุดบริการประชาชน นะครับบ้านห้วยสิงห์อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับผ่านด่านตรวจยาเสพติดนางฟ้านะครับตำบลทุ่งน้าวอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็มาจอดทิ้งไว้บริเวณป่าช้าดอนชุมตำบลแม่ยางร้องอำเภอร้องกวางนะครับจุดที่ตรวจพบ รถยนต์ดังกล่าวนะครับซึ่งของสภ.ร้องกวางนะครับประกอบกับในวันที่ 16 นะครับวันเกิดเหตุในระหว่างภาค 5 นะครับซึ่งมีการวิเคราะห์ว่ากลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยจะใช้รถยนต์นำทางแล้วก็พบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าวันนี้ที่ผมและทางท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยได้ เดินทางมาที่จังหวัดแพร่เนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้ ทุกท่านได้ทราบว่าการจับกุมนะครับยาบ้าถึง 7,600,000 นะครับกว่าเม็ดเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายที่ อุกอาจ และก็ร้ายแรงนะครับ ในความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่ง มีนโยบายชัดเจนในการที่ประกาศ เป็นศัตรูกับยาเสพติดทุกรูปแบบนะครับผู้มีอิทธิพลทุกรูปแบบ ครับก็ ถือว่าเป็น เหตุการณ์สำคัญที่จะต้อง มานะครับแล้วก็เพื่อมา ได้เพื่อได้มา ดูเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มา ให้กำลังใจมาแสดงความชื่นชม การปฏิบัติหน้าที่ ที่ เต็มไปด้วยความ ทุ่มเทเสียสละความร่วมมือที่ดีนะครับ การจับกุม ยาบ้าในครั้งนี้ถึง 7,600,000 เม็ดนะครับ ถือว่าเป็นการจับกุมที่ใหญ่ที่สุด เป็นลำดับที่2ของจังหวัดแพร่นะครับตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ รายงานเบื้องต้นกับผม แต่ ในจำนวน 7 ล้านกว่าเม็ดเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจำนวนที่ มีมูลค่าสูงมากแล้วก็เป็น เรื่องใหญ่นะครับ ถ้าปล่อยให้ยาบ้า 7 ล้านกว่าเม็ด นะครับสามารถ ลักลอบเล็ดลอดเข้าไป ใน ผ่านจังหวัดทางภาคเหนือตอนบนไปจนถึงอาจจะถึงกรุงเทพมหานครได้เนี่ยก็ จะทำให้เกิด ความเสียหายต่อสังคมนะครับแล้วก็ เยาวชนนะครับตลอดจนผู้เสพอีกประมาณค่าไม่ได้ ใน ราคา ที่จะไปขายปลีกเนี่ยนะครับเขา ตีไว้ที่ประมาณ 40 บาทต่อเม็ดเพราะใน 7,600,000 เม็ดเนี่ยก็มีมูลค่า ประมาณ 300 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากซึ่ง ตรงนี้ต้อง เรียนว่า ผมต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะยิ่งได้เห็นการทำงานร่วมกัน ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ระหว่างฝ่าย ปกครอง ซึ่งก็นำโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ และฝ่ายความมั่นคง ซึ่งประกอบไปด้วยตำรวจทหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชน นะครับ การปราบปราม จับกุมนะครับทำให้เกิดอุปสรรคต่อการลำเลียงยาเสพติดนั้นเนี่ย ถ้าเราร่วมกัน อย่างเข้มแข็งเช่นนี้นะครับโอกาสที่จะ ทำให้ผู้ที่ เป็นผู้ค้ายาเสพติดนะผู้ที่ทำลายชาติเนี่ย จะประสบความสำเร็จก็ จะเป็นไปได้ยากยิ่ง นะครับถ้านี่คือ เหตุการณ์ตัวอย่างที่ดีเลยที่ ทำให้เห็นถึง ความร่วมมือกัน รวมไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยมันเริ่มมาจากมีการสังเกตเห็นความผิดปกติ นะครับอย่างที่ท่านรองผู้การ ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ได้ ชี้แจง ก็คือชาวบ้านเห็นรถเห็นมีความผิดปกติก็แจ้งกำนันเข้ามาตรวจดูนะครับเมื่อเห็นว่า น่าจะมีสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย นะครับ อยู่ภายในตัวรถก็แจ้งมายัง ฝ่าย นายอำเภอและ ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร อำเภอร้องกวาง ทั้งหมดก็ร่วมกันเข้าไป เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องถือว่าต้องเข้าไปด้วยความระมัดระวังทุกคนมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ต้องถือว่าเป็นการปฏิบัติงานที่กล้าหาญมากนะครับที่เข้าไปเพราะว่ามูลค่า ของกลางที่สูงถึง300กว่าล้านบาทนี่ ผมคิดว่า ถ้าเขาไม่เห็นความเข้มแข็งของฝ่าย รักษากฎหมายนะครับ ของฝ่ายผู้ที่ ดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาคงต้องมีการต่อสู้เขาคงต้องมีความพยายามที่จะนะครับพยายามที่จะ เอา ของกลางเหล่านี้คืนไปให้ได้ อาจจะต้องถึงขั้นมีการใช้ อาวุธใช้การปะทะกันนะครับซึ่งก็คงจะต้อง จบไปด้วยความสูญเสียของทั้งสองฝ่าย ซึ่งถ้าเป็นเกิดความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากฝ่ายผู้รักษากฎหมายก็จะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าโศกเสียใจเป็นที่สุดแต่โชคดีสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดมันไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าเขาเห็นความ เข้มแข็งของ ฝ่ายผู้รักษากฎหมายนะครับทำให้เขาตัดสินใจทิ้งของกลางแล้วก็ หลบหนีไปอย่างไรก็ตาม นะครับก็ได้รับรายงานมาว่า ทางเจ้าพนักงานนะครับได้ ทราบเบาะแสนะครับทราบตัวตนของผู้ กระทำผิดกฎหมาย ในครั้งนี้แล้วแล้วก็กำลัง ไล่ ติดตามจับกุมนะครับให้ เร็วที่สุดนะครับผมในฐานะที่เป็น ตัวแทนของรัฐบาลด้วยเป็นผู้ที่รับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ย ที่มีความชัดเจนในเรื่องของการ ประกาศ ปราบปรามนะครับ ป้องกันแล้วก็ทำลายวงจรของผู้ค้ายาเสพติดนะครับให้ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นะครับ ฝ่ายปกครองนะครับ นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน โดยเฉพาะยิ่งชาวบ้านที่ เป็นผู้แจ้งเบาะแส ท่านเหล่านี้มีส่วนร่วมในการ ทำความสงบสุขให้เกิดขึ้นกับบ้านเมือง ถ้าท่านไม่แจ้งท่าน พยายามติดต่อกับ ผู้ทำผิดกฎหมายในความเสียหายเหลือคณานับมันจะเกิดขึ้นท่าน ทราบดีกันอยู่แล้วคนในพื้นที่แถวนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เป็นฝ่ายปกครองทราบดีอยู่แล้วว่ามูลค่าของ ยา เสพติดเหล่านี้มันสูงขนาดไหนนะครับท่าน ไม่สนใจในเรื่องของประโยชน์ส่วนตัว นะครับ ท่าน คำนึงถึง ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องสรรเสริญและก็เป็นสิ่งที่ผม มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาเพื่อแสดงความขอบคุณแสดงความชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานกับทุกคนก็ขอให้ความมั่นใจว่าการบูรณาการเช่นนี้ก็จะมี ต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทำงานที่ร่วมกันไม่มีใครแย่ง ชิงดีชิงเด่นกันไม่มีใครแย่ง กัน เอาผลงานเป็นของตัวเองเป็นการร่วมมือกันที่ดีเพราะว่า ทุกฝ่ายล้วนแล้วแต่ มี ถ้าล้วนแล้วแต่มีความสามารถในการ ปกป้องดูแลซึ่งกันและกันครับถ้าเราแยกกันไปทำนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายอาจจะทำให้ประสิทธิภาพงานของงานเนี่ยมัน ไม่ถึงขั้นสูงสุดได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ ก็ เดี๋ยวจากนี้ไปก็คงลำเลียงของกลางตามขั้นตอนกระบวนการก็เรา ไป นะครับส่งเข้าไปยัง กองบัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดนะครับเป็นขั้นตอนที่เข้าไปก่อนที่จะไปถูกทำลาย ในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการทำลาย ยาเสพติดเหล่านี้เป็นประจำนะครับ อยู่แล้ว คราวที่แล้วก็ทำลายไปที่ท่านนายกไปเผาทิ้งที่ นิคมอุตสาหกรรมบางปูนั้นก็มูลค่า เกือบ 20,000 ล้านบาท สมัยผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อนที่จะพ้นตำแหน่งนะครับก็ได้ไปเผาที่บางปูนี้ที่เดียวกัน มูลค่า 23,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยเรา ต้องถือว่า เราให้ความจริงจังรัฐบาลให้ความจริงจังนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองให้ความตอบสนอง ต่อการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มที่นะครับในแต่ละปีเราทำลายยาเสพติดไปเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทนะครับ แต่เท่าไหร่มันก็ยังไม่หมดเพราะว่ามันไม่ได้ทำในประเทศไทยมันถูกลำเลียงเข้ามาประเทศไทยมี พื้นที่ตะเข็บชายแดน นะครับเยอะแยะมากของพวกนี้ก็ทราบมาว่าลำเลียงเข้ามานะครับผ่านช่องทางธรรมชาติทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีการลักลอบนำเข้ามาเป็นทอดๆอย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นความสามารถของเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองของเรานะครับที่รถไปจอดที่ป่าช้าเนี่ย ที่สุสานที่ ตอนกลางคืนเนี่ยก็เพราะว่า พวกนี้เขาทำงานเนี่ยเป็นระบบมีรถกลุยทางมีรถปิดท้ายเขาจะรายงานเป็นช่วงๆว่าตรงไหนมีด่านพอมีด่านเขาจะ เปลี่ยนเส้นทาง แต่ด้วยความ เข้มข้นของการวางกำลัง ตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับทำให้เขาเห็นว่า เขาผ่านด่านแรกมาแล้ว เนื่องจากการอ้อมก็มันมีเจอด่านอยู่ข้างหน้าอีกนะครับแล้วก็มันไม่มีช่องทางที่จะหลบเลี่ยงก็เลยตัดสินใจเอารถเข้ามาจอดทิ้งไว้ที่ สุสานที่ร้องกวางซึ่งเป็นสุสานค่อนข้างร้างปีหนึ่ง มีพิธีเผาศพอยู่ไม่เกิน 2-3 ครั้งนะครับก็ข้างในก็ค่อนข้างจะเป็นที่มืดที่รกชัดนะครับ ก็ เอารถมาจอดทิ้งไว้ก็คงหวังว่าถ้าด่านเลิกแล้วอะไรแล้วก็คงจะกลับมาลำเลียงต่อไปแต่ว่า ด้วยความ สังเกตสังกาของชาวบ้านก็เห็นว่าอยู่ดีๆมีรถแบบนี้มาจอดอยู่นะครับแล้วก็มีความผิดปกติหลายๆอย่างเอาหน้ากากอนามัย นะมาปิดป้ายทะเบียน นะครับทำให้รถเป็นโควิดได้อย่างเงี้ยนะครับก็ ทำให้เขาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นถึงความผิดปกติเขาถึง แจ้ง ทุกอย่างไปตามขั้นตอนแจ้งกำนัน มาถึงก็มั่นใจว่าต้องมีของไม่ดีอยู่ในรถแน่นอนก็แจ้ง ฝ่าย เจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าพนักงานก็ทำงานเป็นทีมนะครับก็คิดว่า รูปแบบเช่นนี้ถ้าเราร่วมใจกันทำ อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะสามารถที่จะลดจำนวน การ ลักลอบ ค้ายาเสพติดได้เป็นจำนวนมากในทุกๆปีครับก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ยินดีที่จะตอบ
ท่านครับ ที่เกิดปัญหาแบบนี้ต่อเนื่องได้ยังไงครับ
ก็ เขามาแบบไหนเราก็ดักแล้วก็ส่วนการที่จะให้เขาไม่หยุดการผลิตยาเสพติดเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเขาไม่ได้ผลิตอยู่ในประเทศเรา นะครับเขาผลิตอยู่ใน นอกเขตประเทศไทยแล้วก็การ ลักลอบเข้ามาก็ลักลอบเข้ามา ตามเส้นทางธรรมชาติไอ้ตรงนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแต่ว่าเมื่อเข้ามาใน เขตประเทศของเราแล้วเนี่ยเราก็มีการ จับกุมปราบปรามป้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับ นั้นถ้าเราทำให้มันเกิดความลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ความ พยายามเนี่ยมันก็ต้องมีความ คือพูดง่ายๆว่า จะคุ้มค่าไหมถ้า สำหรับผู้ค้าที่ จะนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาขายในประเทศไทย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆปีหนึ่งทำได้สัก 20-30 รายเนี่ยเขาก็ขาดทุนกันเป็น หมดรายได้กันเป็นหมื่นๆล้านนะก็ลองดูถ้าอยากจะทำเช่นนั้นมันไม่คุ้มค่า เราก็ต้องไล่จับไปเรื่อยๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แรงอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ผู้ที่เข้าข่ายค้ายาเสพติด นะครับเวลามี โอกาสสำคัญในการ ได้รับพวกนี้อยู่นอกเหนือการที่จะได้รับความปราณีใดๆในการ
ครับพลเมืองดีนี่จะได้รับโทษและความปลอดภัยจากนายสมัครมากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญขอความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชนก็อย่าไปพยายามถามหาว่าใครเป็นคนเกี่ยวข้องใครเป็นคนชี้เบาะแสเพราะอันนั้นเท่ากับเป็นการทำร้าย นะครับประชาชนผู้ที่หวังดีต่อบ้านเมืองผู้ที่ทุ่มเทเสียสละนะครับก็ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับว่าเรื่องนี้ก็ขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของ เจ้าพนักงานของบ้านเมืองตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับที่จะ รับผิดชอบ ในการ ป้องกันปราบปรามนะครับการลักลอบ ค้ายาเสพติดนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อสร้างขวัญกำลังใจส่วนการจัดสรรปันส่วนทั้งหลาย จะ ผมไม่เคยได้ยินว่าจะ มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมานั่งแย่งเงินรางวัล
เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ มีผู้ป่วยทางจิตตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากมาตลอด
ติดยาเสพติดนะครับทั้งดูแลทั้งทางด้านกายภาพและดูแลทางด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับ เป็นนโยบายสำคัญนะครับผมก็ได้รับรายงานจากทางท่าน รับแจ้งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปัจจุบันนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วว่าท่านก็ให้ความสำคัญแล้วตรงไหนที่จะต้อง ขอความร่วมมือกันระหว่างผมก็ได้บอกกราบเรียนท่านไปว่าถ้าตรงไหนที่ฝ่ายมหาดไทยทำได้ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็พร้อมที่จะ จับมือกันนะครับในส่วนของการ บำบัดในส่วนของการรักษาผู้ป่วยด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันก็มีหน่วยงานที่เราดูแลที่มัน มีภารกิจ เหมือนกันอยู่เช่นรพ.สต.หลายแห่งก็ มาอยู่ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่จะต้องดูแลนักสุขภาพจิตต่างๆเราก็คงยังผลิตไม่ทันก็คงจะต้องมีการขอความร่วมมือไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางกรมสุขภาพจิตซึ่ง ผมมั่นใจว่าเขาได้รับ นโยบายในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดนี้แล้วอย่างชัดเจนครับ
เมื่อไปบำบัดแล้วกลับมา
จริงๆเพราะว่าผมเป็นเพื่อน ร่วมรุ่นเรียนหนังสือด้วยกันกับท่านหลายคนก็โทรศัพท์ไปหาท่านด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็ถามว่ามีอะไรที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือกันได้ก็ได้รับทราบมาว่าท่านทำงานอย่างหนักมากทั้งเจ้าหน้าที่ ของเราที่สถานทูต อิสราเอลนะครับที่สถานทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟเนี่ยก็ อยู่ใน สภาวะที่ เราต้องให้กำลังใจเยอะๆแล้วก็ต้อง หวังว่าทุกท่านจะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากการ ทำคุณงามความดีของท่าน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
รวยเลยนะเนี่ย
ให้ผมไปก็ไม่รู้ไปเททิ้งน้ำเลย
ไปที่กองบัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติด มีขั้นตอนในการ
อยากได้ภาพสูง
นำส่งฮะ
ได้ภาพสูง ท่านบอกอยากนี้นิดนึง
อย่างสูง ที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนในการ ถวายสังฆทานและ ภัตตาหาร
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ